สวัสดีครับ ก็วันนี้เจอกับช่อง Power Bank นะครับอีกแล้วนะครับ เราจะมาทำโจทย์กันเช่นเคยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยครูก็จะสอนเป็นพวกโจทย์มปลายใช่ไหมโจทย์ยากๆใช่ไหมครับอ่าวันนี้เราก็มันจะโจทย์ยากเช่นกันนะครับ แต่เป็นระดับม .สาม นะครับอ่าของน้องมต้นเนาะก็จะเป็นข้อสอบเพชรยอดมงกุฎนะครับ ปี ห้าสิบ นะครับ เรื่องสมการกำลังสองนะครับอะไปที่โจทย์กันเลยเนาะอย่ารอช้านะครับ อ่าเด็กก็จะเห็นนะครับว่าโจทย์บอกว่าจำนวนเต็ม k ที่น้อยที่สุดนะครับที่ทำให้สมการนี้นะครับ ไม่มีคำตอบเป็นจำนวนจริง มีค่าตรงกับข้อใด อะอยากให้ทุกคนนะครับไฮไลท์คำว่าไม่มีคำตอบเป็นจำนวนจริงครับ อ่าตัวนี้สำคัญนะครับอ่าแล้วก็เขาก็ให้ choice มาดังนี้นะครับอะเดี๋ยวครูเริ่มตัวครูออกก่อนนะอ่าเห็นนะครับ มีลบสอง ลบหนึ่งสองแล้วก็สี่นะครับ ในที่นี้โอเคมาเริ่มกันเลยนะ ที่ทำนะครับ อ่านักเรียนเอ่อจะเห็นนะครับว่า ทำการกำลังสองได้ให้มานี่นะครับเห็นไหม มันมีค่า k ที่เราไม่ทราบค่าอยู่ตัวหนึ่งนะครับแล้วเขาบอกว่าไม่มีคำตอบเป็นจำนวนจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่ควรรู้ไว้ก่อนเลยก็คือ สูตรนี้ ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง a หลายคนอาจจะคุ้นๆบอกว่าครูหนูคุ้นๆจังเลยสูตรนี้เห็นจากไหน ก็คือเอาไว้ใช้ตอนไหนครับเอาไว้ใช้ตอนที่เราแยกตัวประกอบของพหุนามสองวงเล็บไม่ออกใช่ไหมอ่า นะครับตัวพหุนามของเราเนาะเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะครับก็ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ใช่ไหมสมมติว่ามีสมการกำลังสองแบบนี้ใช่ป่ะแล้วเราต้องแยกตัวประกอบสองวงเล็บใช่ป่ะทีนี้พอเราแยกไม่ออกปุ๊บเราก็ต้องไปเข้าสูตรนี้ใช่ไหมอ่าทีนี้เนี่ยเช่นเดียวกันในข้อนี้นะครับเห็นไหมว่ามีค่า k ที่ไม่ทราบค่าแล้วแยกตัวประกอบได้ไหม จริงๆแยกได้แต่ว่าอาจจะแยกไม่ออกตรงนี้เนาะแบบใช้เทคนิคของเราปกติอะอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ เราก็เลยจะต้องมาใช้สูตรนี้เนาะ แต่เขาต้องการแค่อะไร คือเขาไม่ได้ต้องการเอ่อทราบค่า x เนาะเขาต้องการทราบค่า k เนี่ยที่ทำให้สมการเนี่ยไม่มีคำตอบเป็นจำนวนจริงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่จะบ่งบอกได้ว่าอ่าสมการกำลังสองนั้นๆเนี่ยมีกี่คำตอบคือตัวนี้เลยครับ อ่าตัวพาตัวภายใต้ square root นะครับก็คือ b กำลังสอง ลบ สี่ เอ ซี ตัวนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเอ่อเด็กๆนะครับหาออกมาแล้วมีค่าเป็นบวกหรือว่ามีค่ามากกว่าศูนย์เนาะ ก็คือ จะมีสองคำตอบ จะมีจำนวนจริงสองคำตอบนะครับ จะมีจำนวนจริงสองคำตอบครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือแยกตัวประกอบมาได้สองค่าที่เป็นจำนวนจริงนั่นเองนะครับ อ่า แล้วถ้าเกิดว่าเด็กๆบอกว่าเออเนี่ยแยกออกมาแล้วนะครับ มันเท่ากับศูนย์ เกิดอะไรขึ้นครับเท่ากับศูนย์ถ้าก้อนนี้ด้านในนะครับ ลบกันแล้วได้ศูนย์ปุ๊บ square root ศูนย์ก็ได้อะไร ได้ศูนย์ใช่ปะเพราะฉะนั้นจะเหลือแค่อะไรครับ จะเหลือแค่ลบ b ส่วน สอง a มันไม่มีตัวบอกลบที่บ่งบอกเอ่อสองค่าละ เพราะฉะนั้นมันจะเหลือกี่ค่าครับ ก็เหลือแค่หนึ่งค่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีจำนวนจริงหนึ่งคำตอบนะครับ อ่าในที่นี้คือหมายถึงคำตอบของสมการนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ตามจุดต้องการเลยก็คือ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี น้อยกว่าศูนย์หาออกมาแล้วค่าออกมาติดลบหรือน้อยกว่าศูนย์นั่นเอง ภายใต้ square root เนี่ย ในเรื่องของจำนวนจริงเราติดลบได้ไหม ไม่ได้นะครับ อ่า ไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้ก็คือจะไม่มีคำตอบเป็นจำนวนจริงใดเลยนะครับ เราได้ไปแล้วสามเทคนิคตรงนี้นะครับเอาไปใช้ได้นะครับสำหรับในข้อสอบต่างๆนะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้เด็กๆเห็นหรือยังว่าโจทย์ถามไม่มีคำตอบจำนวนจริง เราต้องเข้าเคสไหน เออ เข้าเคสสุดท้ายเมื่อกี้ใช่ปะเคสที่สามนั่นเองนะครับ นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มกันเลยนะครับนะไปหยิบตัวเอ่อสมการกำลังสองที่โจทย์ให้มาก่อนนะ มาเขียนเลยครับ จากอ่ะครูขอเปลี่ยนสีนะ เป็นสีดำนะครับ จาก สอง เอ็กซ์ คูณ เค เอ็กซ์ ลบสี่ลบ x กำลังสองบวกหกเท่ากับศูนย์นะครับเอ่อครูกระจายตัว สอง เอ็กซ์ นะครับ เข้าไปคูณทั้งหน้าแล้วก็หลังนะครับ สอง เอ็กซ์ คูณ เค เอ็กซ์ ก็ได้อ่ะเด็กๆบางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยต้องคูณยังไงตัวแปรเยอะมากมายใช่ไหมครับ ให้คูณตัวที่เหมือนกันเนาะ x กับ x คูณกันก็ได้ x กำลังสองใช่ไหมครับ ที่เหลือก็เขียนอยู่รูปของการคูณปกติก็คือ สอง เค ด้านหน้าเนาะ สอง เค เอ็กซ์ กำลังสองนะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้คูณหน้าและคูณหลังด้วยนะครับ สี่สองแปดเนาะครับ ก็ได้เป็นเอ่อลบ แปด เอ็กซ์ แล้วก็ที่เหลือเขียนเหมือนเดิมครับ ลบ x กำลังสองบวกหกเท่ากับศูนย์อ่า นะครับ จากนั้นครูเห็นว่ามีเอกนามนะครับสองตัวที่คล้ายกันนะครับ จับมาอยู่ด้วยกันนะ ก็จะได้ว่า สอง เค เอ็กซ์ กำลังสองลบ x กำลังสองลบแปด x บวกหก เท่ากับศูนย์ ตัวนี้มี x กำลังสองร่วมกันนะครับครูดึงออกนะครับ ดึงตัวร่วมนะครับ ก็จะเหลืออะไรครับ ก้อนแรกเหลือ สอง เค ก้อนนี้ x กำลังสองดึงออกหมดก็เหลือแค่ เหลือแค่อะไร ไม่เหลือศูนย์นะ เหลือหนึ่งนะครับ อ่า คูณกับ x กำลังสอง ลบแปด x บวกหกเท่ากับศูนย์อ่า นะครับ ตอนนี้ เอ่อ สมการของครูอยู่ในรูปของสมการกำลังสองหรือยัง อ่า รูปที่เราคุ้นเคยแล้วใช่ไหม ก็คือรูปไหนรูปนี้ใช่ปะ ถ้าเราสังเกตเนี่ย a ของเราคืออะไรครับ a ของเราก็คือ สอง เค ลบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวครูเขียนไว้ไว้ข้างๆเนาะ อ่า a ของเราก็คือ สอง เค ลบหนึ่งนะครับ b ของเราคืออะไรครับ b ของเราคือลบแปดนะ และสุดท้ายครับ c ของเราก็คือค่าคงที่ครับ คือหก อ่า นะครับ ได้มาแบบนี้แล้วนะ จากนั้นนะครับ เขาต้องการให้หาค่า k ที่ไม่มีคำตอบจำนวนจริง แล้วก็เข้าเคสนี้เนาะ หมายความว่า เอ่อ ไปใส่แทนสูตรนี้แล้วเนี่ย ออกมาติดลบเนาะ แบบนี้คือจะไม่มีคำตอบเป็นจำนวนจริงนะ ครูก็จะได้ว่า จะได้นะครับ b กำลังสอง ลบ สี่ เอ ซี น้อยกว่าศูนย์ นะครับ อ่า ทำไงเนาะ ไม่มีคำตอบเป็นจำนวนจริง ก็คือแทน b เข้าไปครับ b ของเราคือลบแปด กำลังสองลบ สี่ เอ a ของเราคือ สอง เค ลบหนึ่งนะครับ อ่ะ ครูเขียนไม่พอ ขอขยับนะครับ อ๋อ ขยับ อ่า นะครับ แล้วก็ c ของเราคือหกเนาะ น้อยกว่าศูนย์ครับ อ่า จากนั้นนะครับ คิดตัวเลขครับ ลบแปดกำลังสองก็ได้ หกสิบสี่นะครับ ตัวนี้ อ่า คูณทีละเลยเนาะ หกสี่ ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่กระจายเข้าไปคูณในนี้ครับ ก็ได้เป็น ลบ สี่สิบแปด เค อ่า ยี่สิบสี่เมื่อกี้นะครับ เข้าไปคูณกับ อ่า ลบหนึ่งนะครับ อย่าลืมเอาลบเข้าไปด้วยนะ ก็เป็น บวก ยี่สิบสี่นะครับ ตรงนี้ น้อยกว่า อ่า หาค่า k ได้ยังครับแบบนี้ หาได้แล้วนะครับ หกสิบสี่ครับ บวกยี่สิบสี่ได้ เท่าไหร่นักเรียน ได้ แปดสิบแปดนะครับ ลบสี่สิบแปด เค บวกแปดสิบแปด น้อยกว่าศูนย์ ย้ายแปดสิบแปดไปลบครับ ก็จะได้ลบสี่สิบแปด น้อยกว่า ลบ อ๋อ ลืม เค ครับ ลบแปดสิบแปด จากนั้นนะครับ ย้าย สี่สิบแปด ไปหารนะครับ ก็ได้เป็นลบแปดสิบแปดนะครับอ๋อแต่ถ้าเราย้ายลบไปหารต้องทำไงครับ กลับเครื่องหมายเสมอนะครับอสมการเนาะลบแปดสิบแปดส่วนด้วย ลบสี่สิบแปดนะครับ ตัดทอนยังตามนะครับผม อันนี้ลบตัดลบนะ ลบตัดลบนะครับเอายังตามครับใช่ไหมอะไรตัดดี ใช้แม่สี่ได้ไหมใช้แม่สี่นะ สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดนะครับเหลือยี่สิบสองเนาะ แล้วก็สี่อะไรสี่สิบแปดครับ สี่สี่สิบแปดเอ่ย อ่าสิบสองนะครับสี่สิบสองสี่สิบแปดตัดได้อีกไหมตัดได้อีกนะครับใช้แม่สองครับ สอง สิบเอ็ดยี่สิบสองนะครับสองหกสิบสองก็ได้ค่า k ออกมาว่า ค่า k มากกว่า สิบเอ็ดส่วนหกครับ ประมาณเท่าไหร่นักเรียน ก็ประมาณอยู่ที่ อ่าเกือบสองไหมประมาณเกือบสองนะครับก็สิบเอ็ดกว่าๆนะครับประมาณประมาณเกือบสองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย โจทย์ถามนะครับว่าค่าจำนวนเต็ม k จำนวนเต็ม k นะย้ำว่าเป็นจำนวนเต็ม k จำนวนเต็ม k ที่น้อยที่สุดอ่าน้อยที่สุดเราเห็นเครื่องหมายตรงนี้ไหมครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องหมายที่ k มากที่สุด เพราะฉะนั้น k น้อยที่สุดเท่าไหร่ครับ ตรงนี้มันหนึ่งกว่าๆแต่ยังไม่ถึงสองเพราะฉะนั้น น้อยกว่าที่สุดก็คือก็คือสองนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อ่ะครูก็สรุปนิดนึงนะครับ ดังนั้น จำนวน เต็ม k ที่น้อย ที่สุดนะครับ ที่ ทำให้ สมการ ดังกล่าว ไม่มีคำตอบเป็นจำนวนจริง เป็น จำนวนจริง คือ k เท่ากับสอง นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบ อ่าแล้วชอบตอบข้อไหนครับเอ่ย ตอบข้อที่ ตอบข้อที่ ตอบข้อที่สามนะคะ เป็นคำตอบครับ หากมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ถามหรือว่าทักถามส่วนตัวได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่อง Power Bank ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ